ณเช้าวันที่1 ธันวาคม 2567 ช่วงเวลา 5:30 เราได้เดินทางจากบ้านไปยังโรงเรียนเวียงแก่นวิทยาคม ซึ่งระยะทางประมาณ 26 กิโลเมตร ซึ่งตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 16 องศาเซลเซียส เป็นอุณหภูมิที่หนาวเย็นมากๆเลยนะเช้าวันนี้ หมอกเต็มถนนมองแทบไม่เห็นนะครับ เสียงแอคโคต้นคลิปไม่ได้ถูกการปรับจูนนะครับ นี่คือเสียงไมค์โดยเฉพาะไม่รู้มันเป็นอะไรของมันดูนี่ครับ หนทางเต็มไปด้วยหมอก แสงไฟยามสลัวตอนเช้าตรู่ นี่ครับท่านผู้ชมครับรถมา ข้ามมานี่ครับรถเปียกหมดเลยครับ จากหมอกครับถ้าใส่หมวกกันน็อกมานี่เรื่อยๆครับดูครับ เปียกน้ำหมดนะครับ นี่หมอกล้วนๆนะ แค่หมอกนะโอ้โหดูครับ นี่คือหมอกนะไม่ใช่กล้องมัวนะหมอกนะครับหมอกล้วนๆครับโอ้โหยอดป่ะเดี๋ยวเราไปโรงเรียนกันต่อนี่โรงเรียนตรงนี้ครับเดี๋ยวเราแวะเซเว่นเสร็จแล้วก็ไปโรงเรียนกันต่อป่ะลุย ตอนนี้ก็ได้ถึงโรงเรียนเวียงแก่นวิทยาคมของเราแล้ว เดี๋ยวเราไปข้างในกันเลยดีกว่าป่ะ นี่ที่ท่านผู้ชมเห็นมีแต่หมอกนะครับ ไม่ใช่หมอกดูครับ มัวมัวนี่คือหมอกล้วนๆกล้องกระตุกหน่อยก็ขออภัยนะมันแสงน้อยเหลือเกินดูครับ เดี๋ยวเรารีบขึ้นรถแล้วเราก็จะ ไป เอาละครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาณสนามบอลโรงเรียนราชภัฏเชียงรายนะครับผมนี่ดูสนามกว้างใหญ่ไพศาล นี่ครับวิวท้องฟ้าวันนี้แจ่มใสอาจจะถ่ายแบบคลัดหน่อยนะครับ วันนี้เราจะมา วิ่งกระโดดไกลมาทำอะไรเรารอดูครับนี่ครับวิวท้องฟ้าสวยงามเหลือเกิน นี่ครับเราก็รอดูการแข่งขันไปเรื่อย นี่นายจตุภูมิเพื่อนของเรานั่นเองนี่ทำการแข่งขันวิ่ง 400 เมตรเดี่ยว
ไหนวะ เก้าเก้าเก้า
อันนี้ก็ตัดมาถึงตอนผมนี่นะครับ นี่คือผมกระโดดไกลโคตรไกล นี่นะครับดูโดดแป๊บเดียวแล้วก็ตัด ซึ่งตอนแรกผมมีรายการแข่ง2ประเภทนะครับ คือกระโดดไกล แล้วก็วิ่ง 4x400 เมตร แต่ผมดัน กระโดดไกลก่อน ซึ่งซ้ำกับรายการวิ่ง เพราะฉะนั้นคนอื่นแทนผมเรียบร้อยแล้วครับ ผมได้แค่กระโดดไกลวันนี้ นี่ครับ แล้วก็เตรียมตัวรอกลับบ้านได้เลย
จกเดี๋ยวขึ้นรถกับมึง พี่ขยับเลยก่อน
วิทยาคม
และนี่ก็คือรางวัลกระโดดไกล ผมกระโดดไกลได้ที่3นะครับนี่ครับ มาวันนี้ก็ถือว่าคุ้มดูครับ วิวยามกลับชิวๆเล็กๆน้อยๆนี่เดินทางกลับ เรียบร้อยครับวันนี้ทั้งวันมาทำอะไรมานั่งเล่นแล้วก็รอกระโดดไกล ดูเขาวิ่งแข่งกันครับวันนี้นี่คือสหเขตวิทยาอีโขง โอ้ย เสียงพันกันเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปแข่งต่อไปรายการต่อไป วันต่อไปเดี๋ยวผมจะถ่ายไหมมีโอกาสไหมเรามาดูกันครับวันนี้ก็ถ่ายชิวๆตอนกลับบ้านนะครับนี่ถนนหนทาง ตอนนี้เราก็แวะตลาดนะ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปแข่งวอลเลย์บอลกันนะครับไม่รู้จะถ่ายหรือเปล่าเพราะ1 ปีมันจะจัดกีฬาโซน1ครั้งนะครับของเราโซนวิทยาเขตอิงโขงรอติดตามรับชมได้เลยครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ RaTi ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย